รู้ไหมว่ามันดียังไงและรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใดรู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไหร่รู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอรู้ไหมฉันเคยเป็นยังไงรู้ไหมการที่ได้เจอเธอนั้นช่างยิ่งใหญ่สักเท่าไหร่
เกดเป็นผู้หญิงที่โอมรักที่สุดนะครับคอยดูแลโอมมาตั้งแต่ตอนมาอยู่กรุงเทพใหม่ๆซึ่งเมื่อก่อนก็ไม่มีใครคอยดูแลมาก่อนเลยก็มีเกดคอยดูแลกลางค่ำกลางคืนก็โทรหาตลอดนะครับ ก็รู้สึกดีกับเขามากเขาคอยดูแลเราอย่างสม่ำเสมอ คอยปลอบใจเราเวลาเราเหนื่อยจากการทำงานเป็นเพื่อนคุยเป็นที่ปรึกษากันนะรักเขามากนะครับอยากอยู่กับเขาตลอดไป
ทำไมถึงรักโอมล่ะคะ โอมเป็นผู้ชายที่เสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่ก่อนที่จะคบกันเป็นแฟน ตั้งแต่ตอนที่เป็นเพื่อนกัน โอมก็เป็นแบบนี้ ทุกวันนี้ <laughs> โอมก็เป็นแบบนี้ แต่ โอมพัฒนาเป็นคนที่ดีขึ้น เรื่องบางเรื่องที่โอมรู้ว่าเกดไม่ชอบ โอมก็ไม่เคยให้คำสัญญาว่าโอมจะปรับปรุงตัวหรืออะไรนะคะ แต่โอมก็พิสูจน์อะไรหลาย ๆ อย่างให้เกดได้เห็นว่าโอมเป็นผู้ชายที่ดีที่สุด แล้วก็สามารถดูแลเกดได้ ขอบคุณโอมที่ดูแลกันตั้งแต่ ยังไม่คบกันจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวให้เกดพูดนิสัยถึงโอม
โอมนิสัยชอบแกล้งชอบแหย่
จริงเหรอ
ใช่
ไม่หรอก
โอมชอบแหย่แล้วก็ชอบแกล้งชอบ ให้คนที่อยู่ข้างๆโอมมีความสุข ใครที่ รู้จักโอมครั้งแรกแต่ไม่ได้รู้จักนิสัยจริงๆของโอมก็จะมองว่าผู้ชายคนนี้ขี้เก๊ก แบบ คบไม่น่าคบอะค่ะแต่ถ้า ได้อยู่ด้วยได้รู้จัก นิสัยลึกๆคือเป็นคนที่ จิตใจดีมากแล้วก็ไม่มีพิษมีภัยกับใครเป็นคนที่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรทั้งนั้นโกหกไม่เก่ง ดีค่ะ <laughs> ดี คิดว่า น้อยน้อยคนที่ ผู้ชายน้อยคนที่จะเป็นอย่างนี้ก็เกดคิดว่าเกดโชคดีที่ได้มาเจอโอม โอมล่ะ
สำหรับนิสัยของเกดก็ ดีนะครับมี เป็นคนที่ดีมากในเกือบทุกเรื่องบางเรื่องอาจจะทะเลาะกันบ้างแต่ผมก็จะไม่ค่อยจะชอบทะเลาะอยู่แล้ว เป็นเรื่องที่แบบรู้สึกว่าเราควรจะพูดเข้าหากัน
ใช่
เกดก็มีความรู้สึกของผู้หญิงที่บางทีอาจจะหาว่าน้อยหน่อยว่าไม่มีเวลาให้จริงๆแล้ว งานโอมค่อนข้างเยอะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้เกดเขาเกดเขาก็อดทนนะที่ อยู่กับโอมมาได้ขนาดนี้ก็รู้สึกดีครับที่เขาเข้าใจถึงแม้จะทะเลาะกันบ้างนิดหน่อยแต่ว่าเราก็ ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนานามาด้วยกันดีก็ขอบคุณมากครับเกดครับ นันทวัฒน์ลืมไปทำเรื่องที่ผบ.ร้อยได้สั่งการด้วยนะ ให้เรียบร้อยแล้วก็ทำให้มันเรียบร้อยแล้วก็ไงมา รายงานให้ผบ.ร้อยทราบด้วยนะครับเรื่องนี้ นะ ได้ไหม ถึงวันนี้งานจะเยอะแต่วันนี้เราก็ต้องไป วันนี้ กำลังแต่งตัวไปขอ แฟนสุดรักแต่งงานนะครับ คือเกด ไม่คิดว่าจะกล้าทำเหมือนกัน
ยินดีที่รู้ในคำตอบว่าเธอยินยอมมอบ
ก็ ไปขอไปเซอร์ไพรส์วันนี้ไปเซอร์ไพรส์
ธรรมดาอย่างฉัน นั้นดูแล
ตัวเธอก็เป็น
วันนี้ก็จะไปเซอร์ไพรส์เกดนะเป็นวันที่ไปทำเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่ให้เกดเดี๋ยวไปดูกันว่าเกดจะซึ้งขนาดไหน
สวัสดีครับ
นะ ปึ๊บ
วันนี้ภารกิจเราครับจะไปเซอร์ไพรส์พี่เกดนะครับ
พอ เจ้าสาวมาปุ๊บไอเอ็มเฮ้ย
ว่าที่เจ้าสาวของ
ไอคนกลางเนี่ยวิ่งมา
ผู้กองโอมนะครับหรือว่า
วิ่ง มาข้างหน้า
บอสเรานั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
วิ่งมาจับ วิ่งไปเปิด แล้วก็ยืน
ฉันเชื่อสัญญา ว่าเธอจะไม่ทำร้ายเลยตอบกับเธออย่างนั้นไป I do,
Will you marry me?
I do.
แล้วผมเอามาจัดให้พี่หมดแล้ว
ดอกไม้
ครับ
ช่อไหนครับ
ครับนั่นครับ
ช่อนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
นะ ครับพรุ่งนี้ได้ครับ
I do.
ครับผม
วันนี้จะไปขอเกดแต่งงานตื่นเต้นมากวันนี้ตื่นเต้นมาก เซอร์ไพรส์ด้วยเกดยังไม่รู้เลย ไปกัน โอ้ยเกดอ่ะ
ไม่บอกล่วงหน้าจะได้แต่งหน้าแต่งชุดสวยๆ จริงไหมที่
นี่ก็ เกดไม่ได้ทำเซอร์ไพรส์อะไรมาก วันนี้ก็ตั้งใจเตรียมไว้นานแล้วล่ะแต่ว่างานเยอะนะก็วันนี้มีโอกาสมาก็เลยอยากมาขอบคุณ
ฉันสัญญา ว่าเธอจะไม่ไปไหน แค่ตอบอีกทีให้มั่นใจ
ท้าย
Will you marry me? Will you marry me? ฉันรู้ใจตัวเองหยุดลงที่เธอคนนี้ตลอดไป Will you marry me? Will you marry me? ทั้งฉันและเธอ จับมือเกี่ยวใจกันไว้จนวันสุดท้าย
ขอบมากครับ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณโอมมากเพราะว่าโอมเป็นคนที่ไม่โรแมนติกแล้วก็เซอร์ไพรส์ไม่เป็นเลยไม่เคยทำเซอร์ไพรส์อะไรให้บางครั้งก็บอกว่าโอมอยาก ให้ทำเซอร์ไพรส์บ้างอะไรอย่างเงี้ยโอมก็จะแบบ เก็บความลับไม่ได้ <laughs> ก็มีครั้งนี้ที่ตื่นเต้นมากแล้วก็เซอร์ไพรส์จริงๆขอบคุณโอมนะคะ <laughs> ค่ะ
ครับ สำหรับของโอมเองก็ นี่ก็ครั้งแรกที่ทำนะไม่เคยคิดว่าจะทำเหมือนกันแหละ แต่ก็พยายามทำให้ออกมาให้ดีที่สุดเพราะว่าเกดเป็นคนที่โอมรักมากที่สุดครับขอบคุณครับ
จับมือเกี่ยวใจกันไว้จนวันสุดท้าย
Marry me เด้อ Marry me.
ตอนนี้นักเรียนกำลังเตรียมเอาใหม่ ตอนนี้กำลังแต่งชุดไปขอเกดกับทีมงานแอดคาราบาว กูรอยังวะ <laughs>
ทำไมถึงรัก
ถึงก็ รักกันเดี๋ยวผมเป็นผู้ชายก็ ให้เกดตอบก่อนนะ <laughs> เอ้าได้ไง
ก็ได้ก็ตอบได้
ก็เดี๋ยวเกดตอบก่อนไงว่าผมพูดไม่ค่อยเก่ง
ยังไม่อัดเลย
อ้าวโห ฟิลมาแล้วเนี่ย
แค่คนเดียวก็แค่คนเดียวพอ
ก็เดี๋ยวสัมภาษณ์คู่ก่อนว่าทำไมถึงรักกันเสร็จแล้วก็ผมเราจะออกไปแล้วพี่เกดจะพูดถึงผมแล้วผมเราจะพูดถึงพี่เกด โอเค
พูดให้พี่เกดฟังโดยที่เหมือนตาลอยๆแบบว่าคือนึกสิ่งที่เกดสัมภาษณ์คู่ถ้านั่งคู่กันเดี๋ยวขอเราไม่พูดอีก
พูดไหม
ฮะ
พูดครับ
ไม่หมายถึงว่านั่ง
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวเก็บไปก่อนดีกว่าเก็บไว้ก่อนโอมก่อนดีกว่า
เดี๋ยวโอมไปก่อน
พี่กองก่อนอ่ะ 5 4 3 2 1 action
ก่อนอื่นก็ต้องพูดก่อนว่าทำไมรักพี่เกดแล้วก็แต่งงานกับพี่เกดก็
ทำไมต้องใช้พี่อ่ะ
จะเรียกพี่เกดทำไม ล่ะ
คัด อย่าใช้พี่เลยครับ
เรียกพี่เกดทำไม
เออทำไมอ่ะโอเค
อ่ะ ทำไมถึงรักโอมล่ะคะ โอมเป็นผู้ชายที่ เสมอยังใช่ไหมไม่พี่ซ้อมเหมือนกันพี่
ยัง
เอาละเธอเหนื่อยตรงไหนเนี่ย
ซ้อม
<laughs> นี่ทำอะไรอ่ะ
ต้องนั่งในการทรงตัว
ไม่เหนื่อยเธอน้ำหนักเท่าไหร่บ้านเธอหนักไหม
ฉันว่าน้ำหนักขึ้นนะไม่กล้าไปลงชื่อตอนนี้ โอมอย่ายุ่ง
แต่หาคนดีๆหายาก ป่ะเดี๋ยวแอคทางแอคพาราเหรอ ทางไหนทางไหนเขาให้ไปทางซ้ายก่อน กลางมือก็ล้มดิครับ กดไลค์ อุ้ยโหแม่งหอย
แต่งงานกันเด้อเด้อเด้อนางเด้อ Marry Me เด้อ Marry Me เมียซื้อเงินสดรถซื้อเงินผ่อนอายอยากแต่งงาน